สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆนักเลงมอไซค์ครับ วันนี้ครับผมจูนนักเลงมอไซค์ครับ อยู่กันภายในงานทดสอบยางนะครับ รุ่นใหม่ของทางค่าย Bridgestone นะครับ ต้องบอกเลยว่างานครั้งนี้นะครับ จัดใหญ่จัดเต็มนะครับ เชิญสื่อมวลชนชั้นนำนะครับ มาภายในงานแล้วก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมีงานต่อก็คือเป็นงาน Bridgestone Track Day นะครับ ยกรถเนี่ยต้องบอกว่าแทบจะครบทุกค่ายที่มีจำหน่ายในเมืองไทยเลยนะครับ มาในงานครั้งนี้แล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับ ผมมีโอกาสนะครับและเป็นเกียรติอย่างมากครับที่ได้ทดสอบยางรุ่นใหม่เดี๋ยวเราจะพามาดูกันว่ามันมียางรุ่นไหนที่น่าสนใจและมีอะไรที่เป็นไฮไลท์ของยาง Bridgestone ในตระกูล Battlax นะครับแล้วก็ Battle Cruise แล้วก็ Battle Cross กันบ้างนะครับอันดับแรกเลยนะครับวันนี้ครับผมมีโอกาสได้ทดสอบในส่วนของตัวยางสปอร์ต ต้องบอกเลยว่าจะเรียกว่ายางสปอร์ตก็ด้วยหรือว่ายางที่ใช้สำหรับการแข่งขันก็ด้วยนะครับและยางตัวแรกนะครับที่อยากจะนำเสนอเลยนะครับจะเป็นในส่วนของตัวยางนะครับ Bridgestone Racing Battlax วี ศูนย์ สอง นะครับยางตัวนี้นะครับจะเป็นยาง slick นะครับที่ออกแบบและสร้างมาเพื่อใช้สำหรับการแข่งขันโดยเฉพาะนะครับแล้วก็สำหรับลูกค้านะครับที่เป็นนักแข่งมือสมัครเล่นหรือว่ามืออาชีพเนี่ยสนใจยางตัวนี้นะครับมันมีให้เลือกต้องบอกว่าเป็นสอง compound นะครับจะเป็นยางในส่วนของตัว ยาง soft หรือว่ายาง medium นะครับตัวนี้สามารถเลือกได้นะครับและที่สำคัญครับไฮไลท์ของยางตัวนี้นะครับต้องบอกเลยว่าจุดเด่นของยางตัวนี้นะครับจะมีเทคโนโลยีเรียกว่า จี พี Belt นะครับช่วยเพิ่มการยึดเกาะนะครับในบริเวณหน้าสัมผัสนะครับและทำให้ยางนะครับมีความทนทานมากยิ่งขึ้นเมื่อวิ่งเป็นเวลานานหรือว่าใช้ในการแข่งขันนั่นเองนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าอายุการใช้งานของยางเนี่ยค่อนข้างที่จะยาวนานแล้วก็ทำเวลาต่อรอบได้ดีขึ้นนะครับยึดเกาะได้ดีนะครับแล้วก็ต้องบอกว่า feeling ของยางตัวนี้นะครับแน่นอนสำหรับใครที่เคยขี่ในส่วนของตัว ยาง slick นะครับกับสนามช้างสนามดีๆแบบนี้นะครับมันยึดเกาะได้ดีแล้วก็สามารถทำให้เราขับขี่เนี่ยได้มั่นใจจริงๆนะครับต่อมานะครับยางที่อยากแนะนำเลยจะเป็นในส่วนของตัวยางรถซูเปอร์สปอร์ตหรือว่ารถบิ๊กไบค์รถสปอร์ตหล่อๆนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นตระกูล Battlax เช่นเดียวกันนะครับจะเป็นยาง Bridgestone Battlax Racing อาร์ สิบเอ็ด นะครับตัวนี้ก็ต้องบอกว่าใส่อยู่ในรถสปอร์ตเนี่ยหลายๆรุ่นนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าผมเนี่ยได้ลองขับขี่รู้สึกว่าตัวนี้จะใส่อยู่ในเจ้าตัว Yamaha อาร์ วัน นะครับที่ได้เราได้ลองทำการทดสอบกันไปนะครับตัวเนื้อยางเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันมีความร้อนเนี่ยต้องบอกว่าร้อนเร็วมากๆยึดเกาะได้ดีมากๆแล้วก็ที่สำคัญครับเทคโนโลยีของยางนะครับเป็นยางสมรรถนะสูงนะครับสำหรับใช้ในการขับขี่บนถนนก็ดีนะครับหรือว่าใช้ในยางในการแข่งขันก็ได้เพราะว่าตัวเนื้อยางนะครับของเจ้าตัว Battlax Racing อาร์ สิบเอ็ด เนี่ยมันเกือบจะเป็นกึ่ง slick แล้วเพียงแต่ว่ามันมีลายดอกยางแค่นั้นเองนะครับสำหรับขับขี่บนถนนได้ด้วยนะครับและที่สำคัญครับยางตัวนี้ครับมีเทคโนโลยีเรียกว่า V เอ็ม เอส บี นะครับโครงสร้างยางแบบ ลวดขดเดียวนะครับเป็นแบบใหม่แล้วเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เพิ่งใส่เข้ามาในยางตัวนี้นะครับทีมงานครับตัวนี้ยังมีเทคโนโลยี จี พี Belt แบบเดียวกับยาง slick อ่าเห็นไหมครับมันมีความเหมือนกันอยู่นะครับต้องบอกว่ามันคล้ายๆกันเรียกว่ากึ่งจะเป็นกึ่ง slick แล้วก็ว่าได้นะครับ โครงสร้างยางเนี่ยต้องบอกว่าแข็งแรงทนทานแล้วก็ต้องบอกนะครับว่าเทคโนโลยี จี พี Belt เนี่ยที่มันเหมือนกับเจ้าตัว วี ศูนย์ สอง ที่เป็นเวอร์ชัน slick เนี่ย ต้องบอกว่าไฮไลท์ของมันนะครับสำหรับเทคโนโลยีนี้คือเพิ่มประสิทธิภาพในการเข้าโค้งนะครับแล้วก็สร้างการปรับรูปของตัวยางเมื่อต้องวิ่งหรือขับขี่เป็นเวลานานนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าสามารถใช้ส่วนสัมผัสเนี่ยเนื้อยางเนี่ยได้ทุกส่วนเลยจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ทางตรงหรือว่าการเลี้ยวโค้งขอบยางแก้มยางต่างๆนะครับมันยึดเกาะทุกจุดจริงๆนะครับและนอกจากนี้นะครับนอกจากรถสปอร์ตแล้วเนี่ยในส่วนของตัวตระกูลยางใน Battlax เนี่ยก็ยังมีส่วนของตัวยางอ่า Bridgestone Battlax เอส ซี หรือว่า Battlax เอส ซี ทู นะครับจะเป็นสองเวอร์ชันให้เลือกนะครับก็ในส่วนของตัว Battlax เอส ซี เนี่ยจะคือย่อมาจากคำว่าสกูตเตอร์นะครับที่ได้ลองทดสอบขับขี่เนี่ยจะเป็นใส่อยู่ในรถ Honda Forza นะครับตัวนี้จะเป็นตัว Battlax เอส ซี นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าการขับขี่ในสนามนะครับมันทำได้ดีอยู่แล้วนะครับสนามมีความยึดเกาะแล้วก็ในส่วนของตัวโครงสร้างยางนะครับ ใครที่สงสัยว่าขับขี่บนถนนเป็นยังไงมันก็ช่วย ย่นระยะเบรกนะครับเมื่อยางมันยึดเกาะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในกรณีที่ขับขี่ในทางแห้งหรือว่าฝนตกเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยมั่นใจได้มากยิ่งขึ้นแล้วก็ในส่วนของตัว ใครที่ขับขี่รถ big scooter ที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยอย่างเจ้า Yamaha T-Max นะครับก็จะเป็นยางรุ่น Bridgestone Battlax เอส ซี ทู นะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว Big Scooter ที่ใหญ่ขึ้นมานะครับแต่ก็ยังคงเป็นความสปอร์ตนะครับมีความยึดเกาะแล้วก็มีความ ให้การขับขี่ที่มั่นใจนะครับของเจ้าตัวยาง Battlax เอส ซี แล้วก็ Battlax เอส ซี ทู นะครับทั้งสองเวอร์ชันตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นยางที่น่าใช้อีกอีกสองรุ่นเลยทีเดียวนะครับนอกจากนี้ครับรถที่เอามาให้ทดสอบภายในงานเนี่ยมันไม่ได้มีแค่รถสปอร์ตรถรถ big scooter นะครับยังมีในส่วนของตัวรถแนว Heritage หรือว่ารถ Harley Davidson อะไรพวกนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวยาง Battle Cruise นะครับก็จะถูกใส่อยู่ในรถตระกูลพวก Heritage Harley Davidson หรือว่าในส่วนของตัวรถ Vintage รถ custom ต่างๆนะครับ Bridgestone เนี่ยต้องบอกว่าสร้างยางออกมาเนี่ยทุกๆ segment ของรถที่มีในตลาดเมืองไทยหรือว่าตลาดโลกเลยจริงๆนะครับและที่สำคัญครับในส่วนของตัวรถ touring หรือว่ารถ มอเตอร์คอร์สนะครับก็ยังมีอีกครับในส่วนของตัวยาง Bridgestone ครับจะเป็นในส่วนของตัวยาง Battle Cross นะครับตัวนี้จะเป็นยางหนามนะครับยางดอกลึกหรือว่ายาง adventure ต่างๆนะครับมีให้เลือกทุกรุ่นตั้งแต่ บี เอ็ม ดับเบิลยู จี เอส นะครับมาจนถึงตัว Yamaha ที เจ็ด นะครับตัวนี้มีเรียกว่าครบทุก segment จริงๆนะครับแล้วก็ นอกจากนี้นะครับสิ่งที่อยากจะพูดและอยากจะแนะนำเลยต้องบอกว่าใครที่ใช้รถรุ่นใหม่นะครับยาง Bridgestone เนี่ยเขามียางทุก segment มาแล้วแต่รถที่อยู่กับเรานะครับตรงนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นรถเนี่ยเรียกว่าอายุเนี่ยไม่ต่ำกว่าสามสิบปีเป็นอย่างน้อยนะครับ Bridgestone นะครับออกแบบยางเพื่อรองรับนะครับรถทุกปีทุกรุ่นจริงๆนะครับรถที่จอดอยู่กับเราตรงนี้ครับใส่ยางในตระกูล Bridgestone Battlax ทั้งหมดนะครับต้องบอกว่าใครที่ใช้รถเก่านะครับหายางยาก รู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนยางให้มันสปอร์ตนะครับตรงยุคมากขึ้นครับลองมองมาที่แบรนด์ Bridgestone นะครับต้องบอกว่ามันน่าสนใจแล้วก็เทคโนโลยีเนี่ยเขาอัดแน่นจัดเต็มจริงๆนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าบรรยากาศภายในงานครั้งนี้นะครับทางนักเลงมอเตอร์ไซค์ก็ต้องขอขอบคุณทางยาง Bridgestone อย่างมากนะครับที่เทียบเชิญทางนักเลงมอเตอร์ไซค์เข้าร่วมการทดสอบในครั้งนี้ต้องบอกว่าถือว่าเป็นไฮไลท์นะที่เขายกรถเนี่ยเรียกว่ามาทุกรุ่นแล้วเราสามารถเลือกได้เองเลยว่าเราอยากขี่รถรุ่นไหนนะครับตั้งแต่รถสปอร์ตเรือธง ไปจนถึงรถสกูตเตอร์เลยนะครับ เลือกได้เลยว่าเราอยากทดสอบยางรุ่นไหนแล้วก็ขี่กันแบบจุใจทั้งวันจริงๆนะครับแล้วก็ไฮไลท์บรรยากาศในงานเป็นยังไงแล้วก็ต้องบอกว่ามีความสุขแล้วก็ happy อากาศดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับงานในครั้งนี้นะครับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะครับในเรื่องของการขับขี่นะครับมีการ brief แล้วก็มีการแนะนำเทคนิคการขับขี่เป็นอย่างดีจริงๆนะครับแล้วก็ครั้งนี้ครับนักเลงมอเตอร์ไซค์นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ที่สำคัญครับฝากยาง Bridgestone ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับของชาว biker แล้วก็แฟนๆนักเลงมอเตอร์ไซค์กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมจูนนักเลงมอเตอร์ไซค์ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ